เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ทีเด็ด เจ็ด ตัวเน้นๆประจำวัน มาเริ่มกันที่คู่ที่ หนึ่ง ในรายการฟินแลนด์ไวคาลีกา อินเตอร์ตูคูเจอกับเซนาโจน เจ เค เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของอินเตอร์ตูคู ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สอง แพ้ เจ็ด ยิงประตูได้ สี่สิบห้า ประตู เสียประตู ยี่สิบห้า ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเซนาโจน เจ เค ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ ยิงประตูได้ สี่สิบแปด ประตู เสียประตู สามสิบ ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของอินเตอร์ตูคู ชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สี่ ยิงประตูไปได้ ห้า ประตู เสียประตู เก้า ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเซนาโจน เจ เค ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ เก้า ประตู เสียประตู ห้า ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของอินเตอร์ตูคู ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบห้า ประตู เสียประตู สาม ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเซนาโจน เจ เค ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบห้า ประตู เสียประตู เก้า ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของอินเตอร์ตูคู จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดสองห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของเซนาโจน เจ เค จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดสี่ศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ประตู เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมอินเตอร์ตูคู มาต่อกันที่คู่ที่ สอง ในรายการลีกา โปรตุเกส ซานตาคลาร่าเจอกับปอโต เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของซานตาคลาร่า ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบสี่ เสมอ สาม แพ้ สาม ยิงประตูได้ สามสิบเก้า ประตู เสียประตู สิบหก ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของปอโต้ ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบหก เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงประตูได้ ห้าสิบเอ็ด ประตู เสียประตู สิบเจ็ด ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของซานตาคลาร่า ชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ยิงประตูไปได้ สาม ประตู เสียประตู สิบเอ็ด ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของปอโต้ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ สิบเอ็ด ประตู เสียประตู สาม ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของซานตาคลาร่า ชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ สิบหก ประตู เสียประตู หก ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของปอโต้ ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ สิบหก ประตู เสียประตู สี่ ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของซานตาคลาร่า จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของปอโต้ จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดห้าห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ประตู เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ให้มองไปที่ฝั่งของทีมปอโต้ มาต่อกันที่คู่ที่ สาม ในรายการลาลิกา สเปน เซลตาบีโกเจอกับอาลาเบส เวลา ศูนย์นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเซลตาบีโก ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบ เสมอ ห้า แพ้ ห้า ยิงประตูได้ สามสิบสี่ ประตู เสียประตู ยี่สิบเก้า ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของอาลาเบส ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ แปด เสมอ หก แพ้ หก ยิงประตูได้ สิบเก้า ประตู เสียประตู ยี่สิบ ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของเซลตาบีโก ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบ ประตู เสียประตู หก ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของอาลาเบส ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงประตูไปได้ หก ประตู เสียประตู สิบ ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของเซลตาบีโก ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ เก้า ประตู เสียประตู เจ็ด ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของอาลาเบส ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ หก ประตู เสียประตู ห้า ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของเซลตาบีโก จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของอาลาเบส จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ประตู เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ให้มองไปที่ฝั่งของทีมเซลตาบีโก มาต่อกันที่คู่ที่ อี ในรายการเดนมาร์กซูเปอร์ ลีก ลิงบี้เจอกับมิดทีนแลนด์ เวลาศูนย์นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของลิงบี้ ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ เก้า ยิงประตูได้ ยี่สิบ ประตู เสียประตู สามสิบสาม ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของมิดทีนแลนด์ ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ สาม ยิงประตูได้ สี่สิบ ประตู เสียประตู ยี่สิบหก ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของลิงบี้ ชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ สิบ ประตู เสียประตู หก ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของมิดทีนแลนด์ ชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม ยิงประตูไปได้ หก ประตู เสียประตู สิบ ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของลิงบี้ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ หก ประตู เสียประตู หก ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของมิดทีนแลนด์ ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ แปด ประตู เสียประตู หนึ่ง ประตู มาต่อกันอัตราการได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของลิงบี้ จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของมิดทีนแลนด์ จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ ประตู เอ ไอ คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมมิดทีนแลนด์ มาต่อกันที่คู่ที่ ห้า ในรายการตุรกีซุปเปอร์ ลีก คอนยาสปอร์เจอกับกาลาตาซาราย เวลา หนึ่งนาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของคอนยาสปอร์ ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ เจ็ด ยิงประตูได้ ยี่สิบห้า ประตู เสียประตู ยี่สิบห้า ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของกาลาตาซาราย ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบสี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หก ยิงประตูได้ สี่สิบเก้า ประตู เสียประตู สามสิบสอง ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของคอนยาสปอร์ ชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม ยิงประตูไปได้ สี่ ประตู เสียประตู เก้า ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของกาลาตาซาราย ชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ เก้า ประตู เสียประตู สี่ ประตู งาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของคอนยาสปอร์ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ หก ประตู เสียประตู สาม ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของกาลาตาซาราย ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ แปด ประตู เสียประตู สิบ ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของคอนยาสปอร์จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของกาลาตาซาราย จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดสี่ห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ ประตู เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ให้มองไปที่ฝั่งของทีม กาลาตาซาราย มาต่อกันที่คู่ที่ หก ในรายการลีกเอิง ฝรั่งเศส เลออาฟเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมง เวลา สองนาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเลออาฟ ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ สิบสอง ยิงประตูได้ ยี่สิบสอง ประตู เสียประตู สามสิบสาม ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมง ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ สี่ ยิงประตูได้ สี่สิบสี่ ประตู เสียประตู ยี่สิบหก ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของเลออาฟ ชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ยิงประตูไปได้ สาม ประตู เสียประตู สิบเก้า ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมง ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ สิบเก้า ประตู เสียประตู สาม ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของเลออาฟ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบ ประตู เสียประตู เก้า ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมง ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ เก้า ประตู เสียประตู ห้า ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของเลออาฟ จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมง จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดสองศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ ประตู เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมปารีสแซงต์แชร์แมง มาต่อกันที่คู่ที่ เจ็ด ในรายการอังกฤษพรีเมียร์ลีก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับฟูแล่ม เวลา สองนาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ แปด เสมอ หก แพ้ หก ยิงประตูได้ สามสิบหก ประตู เสียประตู สามสิบห้า ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของฟูแล่ม ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ยิงประตูได้ สามสิบเอ็ด ประตู เสียประตู ยี่สิบเจ็ด ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ เก้า ประตู เสียประตู ห้า ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของฟูแล่ม ชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สี่ ยิงประตูไปได้ ห้า ประตู เสียประตู เก้า ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ เจ็ด ประตู เสียประตู แปด ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของฟูแล่ม ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ แปด ประตู เสียประตู แปด ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของฟูแล่ม จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า ประตู เอ ไอ คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
หากใครอยากรับแนวทางดีๆ ที่มีมากกว่านี้ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอ็น ดับเบิลยู เอส เก้า แปด เข้ามาได้เลยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ